บ่มีผู้ใดสิอาบน้ำให้เด้ อันนี้ไปอาบน้ำมงคล น้ำในพิธีอย่างดี
วัดอาจารย์
วันเพ็ญเดือน 12
บวงสรวงค่ะ
เป็นวันดีวันงาม
บวงสรวง
ขายแบบไหน
นะครับ วันนี้วันที่
สวัสดีค่ะ
5
วันนี้วันที่ 25
5 พฤศจิกายนนะครับ มื้อนี้ปู่สร้างเพิ่นมีพิธีบวงสรวงใหญ่ครับผมนะครับ จำได้ปะครับที่แอดเคยมารอบหนึ่งเนาะ มื้อนั้นที่มางานบวงสรวงครับ เลขธูปเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย รอบที่แล้วนะครับ ตอนนี้องค์ปู่พญานาคเพิ่นสร้างเสร็จแล้วนะครับ ทาสีลงสีเรียบร้อยแล้ว เสร็จหมดแล้ว บัดนี้เพิ่นก็บวงสรวงใหญ่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่สร้างพญานาค หรือว่าพระอาจารย์อ๊อดเนาะ
แม่นค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับ 90 เต็มเต็มๆ ครับ
เต็มๆ ค่ะ
90 เต็มเต็มๆ นะครับ
ลืมมื้อค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดครับ พิธีเพิ่นกะแล้วแล้วเนาะ บาดนี้กะเพิ่นกะยกผลหมากรากไม้ลาออกจาก อิหยังวะ โต๊ะบ่
โต๊ะ
โต๊ะบวงสรวง
โต๊ะบวงสรวง
เพิ่นลาออกไปแล้ว มานี่แอดก็จะไปติดตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาฝากตอน FC นะครับเด้อ บาดนี้เด้อ คิดว่าน่าจะมีต้องจุดธูปมื้อนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได ไป เอาไปหาตัว
นี่เจ็ดนี่แปด
ครับ ที่เพิ่นเขียนใส่ไข่บ่ครับ
อยู่ไข่บ่ค่ะ
เพิ่นแจกไข่ไปแม่ โอ้ มื้อนี้ย่านมีศูนย์อยู่ดอกค่ะท่านผู้ชม แจกไข่เป็น
แจกไข่
กะละมังค่ะท่านผู้ชม
เอาแม่ เอาแม่
เอาแล้วมันแจก เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
แจกไข่
เอาไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไข่หน่วยนี่คือมีตัวเลขบัดนี้
นี่บ่ค่ะ เพิ่นแจกไข่
ได้ไข่ครับ
เดี๋ยวไข่มีตัวเลขด้วยตัวนี้
เอานับถือกันเลยอยู่นี่มา
โทษค่ะ
ประเดี๋ยวมันจุดนี่ดิ
บ่ได้จุดธูปแม่นบ่ค่ะ
ซองครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้จุดธูปว่าซั่น แต่ว่า
ภุชงค์นาคราช
ใส่ไข่ไว้ให้นะครับ ซองขันน้ำมนต์นะครับ แต่ว่ามันขันดอก มันกระถางน้ำมนต์เนาะ น้ำมนต์ในพิธีนะครับ มันแตกจังเลยเรา
มื้อนี้คือโชคดีคือหมานค่ะแต่หมู่เฮา เดามายังมาถึงมื้อดี
อันไปเห็นอยู่ห้องหันบ่แต่ก่อนน่ะนะ ฮะ
มาโศกบ่
ค่ะ มีโชคเที่ยวก่อน เที่ยวก่อนที่บวงสรวงน่ะ
จ้ะ
เพิ่นได้อยู่นี่ ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่งวดที่แล้วมันก็ให้อยู่ 149 ปู่ละขอ
ค่ะ เที่ยวนี้เพิ่นให้หยังบ่ล่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้นี่ล่ะ ก็ได้หางประทัดนี่ล่ะ
อ๋อ ใส่ละหางประทัดน่ะ
หางประทัดบ่ได้ถ่ายรูปนำเพิ่นไว้ ถาม อบต. ดู เพิ่นได้ถ่ายไว้บ่ บ่ได้เห็น ท่านเห็นนำเพิ่น
ตา หางประทัดคือหยัง เลขตัวใด
ว่าหางประทัด เขาเจ้าถ่ายรูปไว้อยู่นี่
บ่
แม่น เขาเจ้าไปใส่เนาะ หางมันเหมือนมันสิแขวนไว้นี่
7 ที่อยู่ในขันน้ำมนต์ แต่ว่าเลขที่เขียนอยู่ไข่
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ผู้ใด
ที่ตรงกันก็คือ 6 กับ 7 ถูกป่ะครับ
แม่น แต่ละเพิ่นมาจากแต่หก
ครับ เอา สำหรับในส่วนขันน้ำมนต์นะครับเนาะ ก็อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าปู่บอกว่าตัวเลขนั้นมันมี 5 6 7 มีเลขอยู่สามตัว
หางประทัดเลย
นะครับเนาะ หางประทัดก็มีบ่ครับปู่
หางประทัดว่าซั่น
อืม
ว่าให้หางประทัด
นะครับ เลขที่พ่อพราหมณ์ที่เพิ่นเขียนใส่ไข่คือ 678 นะครับ
แล้วก็ 6 7
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว
เลขหางประทัดนี่
เอ้า เลขหางประทัด 437 แล้วก็ 67 อันนี้คือเลขหางประทัดนะครับ ประทัดจักนัดครับปู่ครับ รอบ
พันนัด
ประทัด 1,000 นัดนะครับ ตัวเลขหางประทัดคือ 437 กับ 67
แม่น
อวยมาทั้งพี่นำแน่ครับปู่
เอา
มาแม่ มาแม่ เอา
เอา เดี๋ยวแอดสิไปนำหาไข่ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ปูสั่นเนาะ นี่หางประทัดเนาะ 437
ว่าไข่ที่เขียนตัวเลข แอดบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปใส่แล้วนะครับ แต่ว่าปู่บอกว่าตัวเลขอะมี 6 มี 7 มี 8 ครับผม
มี 6 มี 7 มี 8 เลขอยู่ไข่บ่ แต่เก่าได้อยู่นี่เด่นบ่
บาดนี้ รอบบวงสรวงรอบที่แล้วนะครับ อยู่นี่ออกบนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้จุดธูปอยู่นี่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังไว้
ผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังคือเลข 22 หั่น
นะครับ นี่เลข 22 ก็บ่ฮู้ว่าอีหยังคือกันเนาะ นะครับ เพิ่นบ่ได้จุดธูปเสี่ยงโชค เสี่ยงทายอยู่นี่นะครับ รอบที่แล้วอยู่ส่วนหางออกบน และอยู่ส่วนหัวออกล่างนะครับ พิธีบวงสรวงรอบที่แล้ว แต่แอดเห็นธูปดอกหนึ่งแล้ว ตอนนี้เพิ่นจุดไว้อยู่
อยู่ไส
นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งครับ
อยู่ทางใด คือว่าเพิ่นบ่ได้จุด
นี่ครับ น่าจะเป็นแม่ชีเพิ่นมาจุดไว้หรือเปล่า
โอ้ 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 เพิ่นบ่ทันอันนี้ บ่ทันได้หมด
แต่มันไม่มีตัวเลข ปัญหาคือมันไม่มีตัวเลข มีแต่ธูปแต่ตัวเลขไม่มี
เอา คือบ่มีตัวเลข
เบิ่งทางป้าดวงเฮง ไปเบิ่งทางพุ่นดู ไปเบิ่งทางฝั่งทางพุ่นดู
ทางนี้ก็บ่มี ทางนั้นน่ะ ทางหน้าน่ะ
เออ ทำไมธูปไม่มีตัวเลขเนาะ บาดนี้เนาะ
มันบ่ทันได้เบิดตัวครับ
มันบ่ทันได้หมด
เอา บาดนี้พ่อค้าลอตเตอรี่ก็เอาลอตเตอรี่มา ใส่ละพ่อ ใส่ตัวใด ตัวใดเด่น ตัวใดเด่น เพิ่นซื้อตัวใดกันหลายงวดนี้ ยับเข้ามาคุมเลยครับ มันแดดมันเหลี่ยม
เออ เรียบสภาพ